สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะคะ วันนี้มาแจ้งข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆอีกแล้วค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินจากทางรัฐบาลนะคะ ซึ่งในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้จะมีอีกกลุ่มนะคะ ที่ได้รับเงินจำนวน หกพัน บาท แล้วก็จะมีการได้รับวงเงินเพิ่มอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ส่วนวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ใครจะได้รับเงิน หกพัน บาท วันนี้ Esan Zap พาคุณผู้ชมมาติดตามและการรับเงินของพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ในกลุ่มนี้วันที่ สิบเก้า มีนาคมรับ หกพัน บาทค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ ยังคงติดตามการจ่ายเงินจากมาตรการของทางรัฐบาลที่ช่วยเยียวยาประชาชนในช่วงของโควิด สิบเก้า นะคะคุณผู้ชม วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาติดตามในส่วนของโครงการเราชนะสำหรับประชาชนกลุ่มที่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน หรือว่าไม่มีโทรศัพท์นั่นเองค่ะ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมก็คือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบผลการคัดกรองคุณสมบัติว่าได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์นะคะ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม หรือว่าจะเป็น call center ของทางธนาคารกรุงไทยที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สอง ได้ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ คุณผู้ชมที่ผ่านการคัดกรองก็จะได้รับสิทธิ์ในวงเงิน โดยทางกระทรวงการคลังจะโอนเงินเข้าบัตรประจำตัวประชาชนที่เป็นแบบสมาร์ทการ์ดของคุณผู้ชมทันทีในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะได้รับวงเงินในบัตรจำนวน หกพัน บาทเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็จะได้รับวงเงินเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งจำนวน หนึ่งพัน บาท รวมไปแล้ว เจ็ดพัน บาทในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แต่ทีนี้สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากท่านตรวจสอบในวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ ท่านไม่ได้รับสิทธิ์ หรือว่าไม่พบการคัดกรองคุณสมบัติของท่าน หรือว่าไม่ผ่านเกณฑ์ค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถทบทวนสิทธิ์นะคะ ก็คือระหว่างวันที่ หก มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม หรือจะมีการประกาศผลกันอีกครั้งก็คือ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม หรือว่า call center ของทางธนาคารกรุงไทยได้นะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง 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 ค่ะ หลังจากนั้นถ้าหากท่านผ่านการคัดกรองในวันที่ที่ท่านลงทะเบียนแล้วก็ทบทวนสิทธิ์แล้วนะคะ ท่านก็จะได้รับในวงเงินอีกครั้งหนึ่งก็คือไปนู่นละค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะได้รับวงเงินทั้งหมด เจ็ดพัน บาทด้วยกันเลยนะคะคุณผู้ชม ส่วนสิ้นสุดการใช้วงเงินในโครงการก็สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พรุ่งนี้นะคะตรวจสอบสิทธิ์ สิบห้า กุมภาพันธ์สำหรับกลุ่มนี้ ยี่สิบสอง กุมภาถึง ห้า มีนาที่ลงทะเบียนไว้ รับเงินอีกครั้งหนึ่งค่ะ หกพัน บาท ในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะ แล้วก็จะได้รับวงเงินเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งก็วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมจำนวน หนึ่งพัน บาท รวมแล้วเป็น เจ็ดพัน บาท แต่ถ้าใครไม่พบสิทธิ์ไม่ผ่านคุณสมบัติไม่ถูกคัดกรองก็ทบทวนสิทธิ์ ซึ่งถ้าหากท่านผ่านการคัดกรองเรียบร้อยก็จะประกาศผลวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะ แล้วก็จะจ่ายเงิน เจ็ดพัน บาท วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นเดียวกันค่ะ ก็เลยนำข้อมูลข่าวสารมาบอกคุณผู้ชมสำหรับกลุ่มนี้นะคะ อย่าลืมตรวจสอบผลการคัดกรองพรุ่งนี้นะคะ เพื่อรับเงิน หกพัน บาท หากชื่นชอบในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้าและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ